กล้องแกนี่มันช้าดิ
ช้าอะไรแกได้แหละแหมมอง หันหน้าไปทางนู้น
แล้วมาใส่ฝั่งนี้บ้าง โอ้ สวยดีนะเนี่ย ไปตัดเอาเองนะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะออยพามา ทุย <laughs> ออยพาทุกคนมา unseen ที่นี่โป่งน้ำร้อนนะคะ ที่นี่นะคะชื่อว่า อ่างเก็บน้ำคลองพระพุทธค่ะ <sighs> ไม่ได้มานานมากแล้วเหมือนกันน่ะ เดี๋ยวให้ดูวิวนะ ก็อย่างที่เคยแหละ เราจะมาดูแบบ พระอาทิตย์ตกดินนะเนาะ ตกดินกี่โมงเนี่ย อีกประมาณ ชั่วโมงนึงแหละมั้ง ก็คงตกดินไปแล้ว ให้ดูวิวโดยรอบๆนะคะ วิวก็จะเป็นอย่างนี้เลย ดีมาก ฝั่งเนี้ยก็จะเป็นแบบ ต้นไม้เขียวๆ อุ้ยเสียงน้ำไหลอ่ะ ถ้าใครชื่นชอบบรรยากาศธรรมชาตินะคะ แต่ก็ระวังนิดนึงนะคะ คือทางมีอยู่แค่เนี้ย ขับ ช้าๆหน่อยก็ได้ปะ บน มันเงียบสงบมากเลยอะ ถ้ามาเหรอคะ ก็มีอยู่2อย่างก็คือ ถ้าไม่มาออกกำลังกายนะคะ ก็มานั่งปิกนิกหาอะไรกินกัน เนี่ย ก็จะมานั่งกันตรงเนี้ย มานั่งแถวๆหลักกิโลอะนะ ก็เลือก location ให้ดีด้วย อาจจะโดนรถสอยไปกินก็ได้ เราเอาเก้าอี้ปิกนิกมา ดีนะที่เราคิดการไกลไว้ก่อน เราก็เลยเอาเก้าอี้ปิกนิกมา แกมานั่งกัน เก้าอี้ปิกนิก
แค่ยินเสียงลมไหม
มันไม่ใช่เสียงลม มันคือเสียงน้ำ
อ๋อน้ำตรงไหนอะ
มัน
น้ำอะไร
จะเป็นน้ำแบบว่าส่วนเกินที่แบบมันไหลออกมา ไหลตามคลองไปอ่ะ
หรอ น้ำหรอ อ่ะ
เราจะมาสาธิตวิธีการนั่งปิกนิกนะคะ อันดับแรกเราต้องเตรียมเก้าอี้ปิกนิกมาก่อน นี่ แล้วก็นั่งทำไมคะ นั่งชมบรรยากาศ
ย้อนแสง
มืดเหรอ
ใช่
จริงอ่ะ
ต้องมาฝั่งนี้
แกลงไปถ่ายในน้ำได้ปะ แก ย้อนปะ อย่างนี้ย้อนไหม
ไม่เอาหรอก
นี่นะคะมาชื่นชมนั่งชม
มันเห็นแกแต่มันไม่เห็นพระอาทิตย์ไง
มานั่งชื่นชมบรรยากาศนะคะ กับหลักกิโลคู่ใจ เราไม่มีใครมาด้วยเราก็มีหลักกิโลนะคะ เป็นเพื่อนเราดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน
แกถ่ายแบบไอ้นั่นดิเร็วๆอ่ะแบบตกดินอ่ะ
การมานั่งหามุมสงบสงบ มุมที่แบบไม่มีคนอ่ะ มันดีมากเลยอ่ะ เหมือนกับว่าโลกนี้ เป็นของเรา เอาหนังสือนะคะมาอ่านด้วย แดดเริ่มมาละ แต่ไม่เป็นไร นะคะ ก็ กำลังหากิจกรรมให้ทุกคนมาทำนะคะ มาถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มานั่งปิกนิกกัน มานั่งมองธรรมชาติ มานั่งอ่านหนังสือ มาออกกำลังกายหลายอย่างเลย รีรันวิวอีกรอบนะคะ ใครจะมานะคะ ปักพิกัดหมุดมาได้เลยค่ะ ที่อ่างเก็บน้ำคลองพระพุทธนะคะ อยู่ที่ อำเภอโป่งน้ำร้อนค่ะ จังหวัดจันทบุรี มีน้อยคนนะคะ ที่จะรู้ว่ามีที่นี่อยู่ด้วย นอกจากคนท้องถิ่นน่ารักน่ารักคนนี้ มีคนกระดูกติดคอนะคะ ดูพระอาทิตย์ตกดินกันดีกว่า
ร้อนอะร้อน